ทุกครั้งที่ที่บ้านทอดไข่ จะมีแต่พี่สาวและน้องชายเท่านั้นที่ได้กิน ส่วนด็อกซอนมีเพียงข้าวเปล่า แม่วางถ้วยถั่วดำให้เธอ แต่ไข่กลับไม่เคยเป็นของเธอเลย พ่อมักซื้อไอศครีมอย่างดีให้น้องชายเสมอ ขณะที่ด็อกซอนกลับได้แค่ไอศครีมธรรมดาราคาถูก วันหนึ่งเพื่อนบ้านให้ไก่ย่างกับเธอ บอกให้นำน่องไป แต่เมื่อถึงบ้านแม่กลับยกน่องทั้งสองข้างให้พี่สาวและน้องชาย ด็อกซอนได้เพียงปีกเล็ก ๆ ที่แม่แย่งมาจากพ่อ พี่สาวของเธอเป็นคนอารมณ์ร้อน ครั้งหนึ่งจับได้ว่าด็อกซอนแอบใช้ลิปสติก เธอขู่จนด็อกซอนกลัว ถึงอย่างนั้นด็อกซอนก็ยังมีช่วงเวลาที่เธอภาคภูมิใจ เธอได้รับเลือกให้ถือป้ายโอลิมปิก แม้พี่สาวจะห้ามไม่ให้แต่งหน้า ด็อกซอนก็ยังแอบเข้าไปในห้องพี่สาว จดจำตำแหน่งเครื่องสำอางแต่ละชิ้น เธอลงรองพื้นหนาๆ แล้วเก็บพับให้ตรงที่เดิม ตามด้วยทาลิปสติกสีแดง แล้วค่อยๆ เขียนคิ้ว เธอตัดสกอตเทปมาติดตา แล้วใช้ไม้ขีดไฟดันหนังตาให้เป็นสองชั้น รอยยิ้มของเธอสะท้อนอยู่ในกระจก การฝึกซ้อมแต่ละวันทั้งหนักและน่าเบื่อ แต่เพื่อเวลาที่ออกทีวี เธอผลักดันตัวเองให้สู้ต่อ วงแหวนโอลิมปิกเตือนใจเสมอว่ามันคุ้มค่า จนกระทั่งถึงวันสัมภาษณ์ ด็อกซอนหัวใจสลาย ประเทศมาดากัสการ์ที่เธอถือป้ายให้ยกเลิกการเข้าแข่งขัน ความพยายามของเธอถูกดับลงในเสี้ยววินาที ในวันเกิดของพี่สาว ความโกรธที่อัดแน่นในใจด็อกซอนก็ปะทุขึ้น เมื่อพ่อแม่ให้เธอเป่าเทียนต่อจากพี่สาว และฉลองวันเกิดที่ไม่เคยอยากได้มา เธอร้องไห้ออกมาเสียงดัง ทำไมไม่เคารพหนูเลย ทำไมไม่มีไข่ดาวให้ ทำไมได้แต่ถั่ว ทำไมไอศครีมของน้องชายถึงดีกว่าเสมอ เธอวิ่งหนีออกไป คืนนั้น ครอบครัวนั่งดูข่าว เห็นว่ามาดากัสการ์ถอนตัวจากโอลิมปิก ความเจ็บปวดหลายปีหวนกลับมาอีกครั้ง พี่คนโตน้องคนเล็ก แต่ด็อกซอนต้องยอมเสมอ จนกระทั่งงานพิธีเปิดโอลิมปิก โชคชะตาพลิกผัน เธอได้รับโอกาสให้ทำหน้าที่แทนในนาทีสุดท้าย ใบหน้าปรากฏบนจอทีวี ครอบครัวกระโดดโลดเต้น ส่งเสียงเชียร์และร้องไห้ด้วยความดีใจ ระหว่างทางกลับบ้าน พ่อรอเธอกลับบ้าน พวกเขานั่งเงียบๆที่หน้าร้านขายของ ไม่มีคำพูด มีเพียงความเงียบ ด็อกซอนสวมแว่นกันแดงจนทำให้พ่อหัวเราะ เขาแอบเข้าไปในร้านกลับออกมาพร้อมเค้กวันเกิด เป็นครั้งแรกที่ด็อกซอนรู้สึกว่าเธอมีตัวตนจริง ๆ และในวินาทีนั้นไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการที่พวกเขาจับมือกัน แล้วเดินกลับบ้าน